สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคันแข่วพาหม่ำนะครับ นะครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังตระเวนหาร้านอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับในบริเวณราชภัฏร้อยเอ็ดของเรานะครับแต่ว่าผมเดินทางมาอยู่ที่ร้านหนึ่งครับสะดุดตามากเดี๋ยวผมจะให้ปาร์คนะครับเป็นคนเข้าไปสัมภาษณ์กับแม่ค้าดูนะครับว่าทางร้านเนี่ยจะมีเมนูอะไรเด็ดๆแล้วก็มีอะไรเป็น signature นะครับแล้วก็บรรยากาศในร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับแม่ค้ากันเลยครับไปไปไป
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณแม่หมวยนะครับเจ้าของร้านแม่หมวยตามสั่งนะครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นยังไงครับแม่ช่วงนี้บรรยากาศร้านเฮาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็มีมื้อฝนตกมื้อฝนบ่ตกก็มีลูกค้าก็มานั่งบ่นั่งก็ส่งโทรมาก็ส่งทุกที่ในราชภัฏนี่ล่ะ
อ่าละในสำหรับกลุ่มลูกค้าของร้านแม่เนี่ยก็สิมีทั้งขาจรแล้วก็ขาประจำแม่นบ่ครับแม่
แม่นลูกเพราะว่าไอ้นักศึกษาจะมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้มันก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ
ครับ
เออก็บ่ทันมีมาเต็มที่เท่าใดก็ถ้าวันถ้าเปิดเทอมอีหลีให้เรียนอีหลีจริงๆอ่ะร้านก็จะมีเต็มเลยเช้าแลงเที่ยงตลอดอะขายได้ตลอด
ครับผม
ถ้าบ่มาก็คือโทรมาแม่ก็ไปส่งหม้องหั้นหม้องนี้ไปหมดทุกหอทุกหยังไปหมดในราชภัฏ
ครับมีบริการ
มีบริการถึงที่
ครับส่วนใหญ่ไอ้ลูกค้าที่เขามาอ่าทานอาหารที่นี่นะส่วนใหญ่เพิ่นสิสั่งเมนูหยังเป็นหลักครับแม่
เออที่เช่นก็กะเพราหมูกรอบคะน้าหมูกรอบพริกแกง
อืม
เอ่อหมูกุ้งไก่ปลาหมึกแล้วก็ผัดเผ็ดกะเพราเนื้อมีหมดทุกอย่างลูก
อ๋อก็คือวัตถุดิบนี่มีแทบทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะมีหมดทุกอย่างสั่งดังได้ดังใจเลยแต่สั่งปุ๊บได้ปั๊บทุกอย่างมีทุกอย่างเมนู
ครับและในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับแม่อ่าทางร้านแม่นี่มีวิธีการอ่าในการบริการลูกค้าจั่งใดทั้งลูกค้าที่เพิ่นมารับประทานในร้านแล้วก็อ่าบ่ว่าสิเป็นบริการส่งถึงที่จั่งซี้นะครับคุณแม่
โอ้ถ้ามากินอยู่ร้านเราก็มีเจลล้างมือให้ถ้าบ่สะดวกก็โทรมามีเบอร์แล้วก็มี Facebook จ้ะ
อ่ามี Facebook ของแม่เอง
แม่นเป็น Facebook ของแม่เองกับเบอร์โทรของแม่เองโดยตรงค่ะ
อ่า อ่าถ้าไผบ่สะดวกก็สามารถติดต่อออนไลน์หรือว่าโทรมาได้เนาะครับเนาะมีบริการส่งถึงที่ครับผมโอ้ดีครับดีโอ้ยอยากซิมฝีมือแม่เด้ครับบัดนี้ว่ามันสิสมคำล่ำลือบ่น้อเพราะว่าชื่อเสียงร้านแม่นี่บ่ธรรมดาเด้วันนี้มื้อนี้แม่สิเฮ็ดเมนูหยังให้ทางทีมงานอ่าคันแข่วพาหม่ำอ่าได้ได้ลองชิมกันนะครับ
แม่น มื้อนี้ก็เฮ็ดต้มยำเฮ็ดคะน้าหมูกรอบผัดกะเพรา ผัดพริกแกงผัด หลายอย่างคือกันที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงทีมงานมื้อนี้เนาะ
โอ้แม่เพิ่นสิเลี้ยงเฮาหลายเมนูเลยครับเอ่อทางทีมงานเฮาโอ้ตากอกออยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยว เฮามาถ่าชิมอ่าฝีมือของคุณแม่หมวยกันนะครับ ว่าสิเป็นจังไดไปกันเลย
ตอนนี้นะครับ กับข้าวเรากะเอามาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว เป็นแซ่บเลยเนาะเนาะเฮา
โอ้แมนครับหน้าตาอาหารดูดีมากเลยนะครับ
ไม่ต้องรีรอตากล้องก็ถ่ายไปนะครับ ผมจะกินแล้วนะครับ ตอนนี้ เส้นทางเขามาลาดนะครับ ขันเขามาแต่ปลายหิน เอาปลายหินแล้วก็มาหอด สามแยกเลี้ยวขวา เลยพี่เจออกมาเลยยุทธศิริออกมา มันจะมี โค้งขวามาน้อยหนึงอยู่หัวโค้งนี่แหละถ้าเห็นหอพักไส้ประเสริฐกับพ่อแล้วครับร้านแม่หมวยตามสั่ง
อ่าโอ้ยวันนี้มื้อนี้อิ่มหลายครับแม่แซ่บหลายสมคำลำลืออีหลีครับ
แซ่บบ่
แม่นครับแซ่บครับแซ่บทุกเมนูเลยนะครับ
ไผมาบ่ผิดหวังดอกลูกมามามาเด้อผู้ใดบ่เคยมาก็มา
ครับผม ถ้าไผบ่สะดวกมาท่านอ่าที่ร้านก็ มีบริการส่งแม่นบ่ครับแม่
ส่งทั่วในราชภัฏค่ะ เบอร์โทรก็มี เฟซบุ๊กก็มีค่ะบ่สะดวกก็ เฟซบุ๊ก ก็ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวทางเพจก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรกับ Facebook ของคุณแม่หมวยไว้นะครับอ่าเผื่อใครที่ไม่สะดวกมารับประทานอ่าถึงที่ร้านนะครับ ก็สามารถโทรสั่งนะครับ มีบริการส่งถึงที่นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็รายการคันแข่วพาหม่ำของเรานะครับ ก็อาจะได้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วรอชมกันนะครับ ว่าพวกเราจะพาท่านไปรับประทานอาหาร ร้านเด็ดร้านไหนในบริเวณราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย